สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับพี่ออนแล้วก็บอสซี่ค่ะ
ค่ะ พร้อมกับหลายเรื่องราวที่ต้องมาอัปเดตกันนะคะ เรื่องแรกนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนฮือฮาแล้วก็ตกอกตกใจนะว่า
ค่ะ ใช่
เอ๊ะ ผู้ชายนี่สามารถป่วยเป็นมะเร็งเต้านมได้ด้วยเหรอนะคะหลังจากการเปิดใจของพีสะเดิดนะคะ
อืม
ลูกทุ่งเจ้าของเพลงจี่หอย ซึ่งเขาบอกว่าหลังจาก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยแพทย์ตรวจพบความผิดปกติของเลือด แล้วก็พบว่าพี่พีเนี่ยป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งเขาบอกว่าถือเป็นหนึ่งในล้านของผู้ชายที่ตรวจพบมะเร็งในจุดดังกล่าวเลยนะคะ
อืม คือเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแบบว่าคร่าวๆว่าผู้ชายเนี่ยสามารถป่วยเป็นมะเร็งเต้านมได้
อืม
แต่ก็ไม่คิดว่าจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันน้อยมากเนาะหนึ่งในล้านน่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะ เราก็ได้ไปนัดเจอกับพี่พีเสดิร์ดนะคะ ไปถามไถ่เรื่องสุขภาพนี่แหละ เพราะว่าพอเป็นข่าวคราวขึ้นมานะคะ เจ้าตัวยืนยันค่ะว่าตอนนี้นะคะ หายดีแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ พร้อมกับเล่าย้อนให้เราฟังด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังที่จะแบบตรวจพบไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากลัวมาก
อืม
กลัวอะไรกลัวการเสียชีวิตนี่แหละ เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยพี่พีช่วงนั้นคือพีคไง
อ๋อใช่งานเยอะงานชุกมากๆโอ้โฮ
กำลังมาเลยอ่าสาวกระโปรงเหี่ยนจี่หอยอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะเออแล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยจะเกิดขึ้นกับผู้ชายนะคะ หลังทราบว่าป่วยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยพี่พีบอกว่าคือการมีสติค่ะ แล้วก็เข้าใจในโรค พยายามมองหาแนวทางในการรักษาด้วย
ในฐานะคนที่เคยป่วยด้วยโรคมะเร็งแล้วหายดีแล้วนะคะ พีเสดิร์ดก็บอกว่าสิ่งสำคัญคือการปรับการใช้ชีวิตของตัวเอง ถึงแม้จะยากต้องแลกนะ เพราะมันคือชีวิตของเราเนาะ ต้องปรับตั้งแต่การรับประทานอาหารนะคะ เลือกทานแต่ของที่มีประโยชน์ ลดการทานอาหารที่มีโซเดียมสูง แล้วก็อาหารที่กระตุ้นให้เซลล์มะเร็งขยายมากกว่าเดิม รวมไปถึงการพักผ่อนด้วยนะ ปรับการใช้ชีวิตจากที่เคยทำงานวันละเจ็ดงานอย่างเงี้ย
อืม
คือเจ็ดงาน เจ็ด วันทุกวันเหมือนที่ช่วงนั้นที่เขางานพีคๆมากๆอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ก็ต้องยอมนะที่จะเปลี่ยนแล้วก็ลดลงนะคะ เพื่อที่จะเอาเวลาเนี่ยหันกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
ใช่หลังจากหายดีแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้หลังจากป่วยมะเร็งเนี่ยก็คือการมีสติรวมไปถึงการไม่คาดหวังกับเรื่องอื่นๆมากจนเกินไปด้วย พยายามมองหาที่ยึดเหนี่ยวให้กับตัวเองไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง เพื่อให้มีเป้าหมายในการต่อสู้ พี่ปีบอกว่าบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้แบบหมายถึงว่าต้องมีแฟนมีคนที่รักแต่หมายถึงว่าบางทีเราอาจจะมีครอบครัวมีครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ
อืม อืม
เราก็สามารถนำท่านเนี่ยมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงการเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าโรคที่เราเป็นเนี่ยสามารถรักษาหายได้จริงๆ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยเหมือนกัน
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะ เรื่องของการให้กำลังใจผู้ป่วยหลายๆคนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ แบบเจอคนรู้จักป่วยขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนดี ก็เลยพูดแค่ว่า
ค่ะ
เออสู้ๆนะ แล้วก็ไปกอดเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
พี่พีเนี่ยก็บอกว่าอยากให้ลองเปลี่ยนจากคำว่าสู้ๆนะ การอบเป็นการโอบกอดไปเลย หรือว่าการให้กำลังใจอย่างอื่นมากกว่า อันนี้ก็หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องนี้นะสู้ๆนะ
ใช่
บางทีมันอาจจะแบบคนพูดไม่ได้คิดอะไรอยากให้กำลังใจแต่คนฟังอาจจะรู้สึกว่าเราจะต้องก็สู้อยู่ไงมันดูเป็นเหมือนการกดดันไปอีกอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ ฉันต้องสู้กับอะไรอะไรแบบนี้
ฉันต้องสู้กับอะไรอีกเหรอ ตอนนี้ฉันก็สู้แล้วไง อะไรแบบนี้นะคะ
เออ ทุกวันนี้เองนะคะ มะเร็งเนี่ยพี่พีเสด็จบอกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วนะคะ ยาแล้วก็วิวัฒนาการทางการแพทย์เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยในปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวเองก็ยังขอส่งกำลังใจนะคะ รวมถึงเป็นการทำบุญส่งต่อเครื่องมือแพทย์ให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งที่จำเป็นเนี่ยก็คือความเข้าใจ เชื่อมั่นว่ามะเร็งเนี่ยหายได้ไปควบคู่กับผู้ป่วย รวมไปถึงช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินก็จะช่วยเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผู้ป่วยด้วยนั่นเองค่ะ ไปฟังเสียงพี่พีเสด็จกันค่ะ
ผมใช้คำว่าไปตรวจร่างกายดีกว่า ตรวจร่างกายประจำปี ตรวจดูค่าเลือด อาจจะทุกหกเดือนหรือหนึ่งปีครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ โดย โดยเป็นปกติ โดยให้มันเป็นปกติ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเลือดเราบ้าง ส่วนตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ย <laughs> ผมว่ามันมันยากเพราะมันเป็นหนึ่งในล้าน แล้วก็โอ้ผู้ชายคงไม่มีใครคิดที่จะไปตรวจมะเร็งเต้านมแน่นอนอะไรเงี้ยครับ เราห่างไกลเรื่องนี้มากนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็โดยเฉพาะกับผู้ชาย มืดไปหมด แล้วก็รู้สึกกลัวกับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เราต้อง เราต้องอยู่ต่อ เราต้องรักษา เราต้องหาย เพราะพอเราอยากหายแล้วนะ เราก็ต้องหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เราหายให้ได้ หมอบอกว่าเชื้อมะเร็งเนี่ยอยู่ในตัวของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับ คนที่หายก็อาจจะกลับมาเป็นใหม่ได้ ส่วนคนที่ยังไม่เคยเป็นก็อาจจะเป็นได้ เพราะนั้นทุกๆคนก็ล้วนแล้วต้องต้องปฏิบัติตัวให้ดีกับการใช้ชีวิต ใครที่ทำงานหนักๆเนี่ยหรือเครียดมากๆเนี่ยเซลล์ในร่างกายเรามันจะอ่อนแอลงโดยที่เราไม่รู้ตัว มันก็อาจจะเป็นได้ และทำก่อเชื้อก่ออะไรเยอะแยะนะครับ ก็อยากจะให้รักษาสุขภาพให้ดี รักษาหัวใจของตัวเองให้ดี มีกำลังใจ เป็นเรื่องเก่าแล้วนะยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ผมก็รักษาหายแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะไม่ได้อ่านข้อความหรือดูบทสัมภาษณ์ให้ครบถ้วนนะฮะ จริงๆหายแล้ว แล้วก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใย ความกังวลของพี่น้องแฟนๆ แล้วก็ญาติผมด้วยนะครับ เต็มหน้าฟีดเลยก็ไม่เข้าใจวันนี้จะยืนยันว่าหายแล้วครับผม ต้องบอกผู้ป่วยว่ามะเร็งหายได้ แล้วต้องเชื่อสิ่งนั้นจริงๆด้วยนะครับ
อืมยืนยันนะคะว่าวันนี้หายดีแล้วที่ออกมาเล่าเนี่ยมันเป็นการเปิดใจเรื่องเมื่อ
อืม ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้หายดีเรียบร้อยไม่ต้องห่วงกันนะคะ
อืม ถูกต้อง ซึ่งพี่พีเองอย่างที่พี่พีบอกอะนะคะว่าจริงๆแล้วเซลล์มะเร็งเนี่ยอยู่ในร่างกายของเราทุกคนนั่นแหละ
อืม
เพียงแค่ว่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองดีแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนหรือว่าการรับประทานอาหารเนี่ยก็อาจจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นใช่ไหมให้มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการหันมาดูแลตัวเองนี่แหละแล้วก็พี่พีเล่านะคะว่าจริงๆแล้วอาการเริ่มต้นของเขาเนี่ยคือเริ่มจากการเจ็บก่อน เจ็บที่หน้าอก
อืมเจ็บ อ๋อเหรอ
อาแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็ง เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วทำงานหนักหรือว่าบางทีการยกข้าวยกของอาจจะทำให้แบบร่างกล้ามเนื้อมันตึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม เออกล้ามเนื้อ
แต่ว่าพอด้วยความที่เขาเนี่ยตรวจสุขภาพประจำปีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วทุก หก เดือน
อืม
พอตรวจเนี่ยค่าเลือดเนี่ยผิดปกติ
อืม
ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มัน มันเหมือนจะใกล้ๆมันมันคล้ายๆนะอะไรอย่างนี้ก็เลยมีการไปตรวจเช็คอย่างละเอียดจนพบว่าป่วยมะเร็งเต้านมซึ่งมันคือ
แปลกๆแล้ว อ๋อ
ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ย้ำว่าตอนนี้พี่พีเสดิร์ดหายดีแล้วนะคะ
ค่ะ ก็เป็นวิทยาทานนะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะทำงานหนักพักผ่อนน้อย แล้วก็ความเครียดนี่เป็นตัวการสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะ
ถูกต้อง
รวมไปถึงการดูแลสุขภาพอย่างเช่นการตรวจสุขภาพประจำปีก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะค่ะเรามาที่ข่าวนี้
โอ๊ย อันนี้ก็งงไปหมดละ
เรียกได้ว่า fake news นี่คือเกิดขึ้นกับแม่บุ๋มปนัดดาของเราอยู่ตลอดตลอดนะคะคือเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะคือเรามีข่าวค่ะลงว่าประธานมูลนิธิองค์กรทำดีแม่บุ๋มปนัดดาเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งแม่บุ๋มก็ได้มีการออกมาแก้ข่าวไปโยกๆ
ค่ะ ค่ะ บอกว่าลงคลิปชี้แจงเลยว่าตอนนี้ยังอยู่ดีมีความสุขทำงานเพื่อสังคมอยู่ไม่ได้จบชีวิต
อืม
หลังจากเผชิญความเครียดหนักจากปัญหามรดก หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ล่าสุดเนี่ยแม่บุ๋มเนี่ยก็มีการโชว์คลิปที่บอกว่าเจ้าตัวโดน fake news เยอะมากทั้ง
อันนี้คือคลิปใหม่
ล่าสุดใหม่อีก คือสัปดาห์ก่อนคือโดนระเบิด
โอ้
ล่าสุดบอกว่าจบชีวิตตัวเอง เพราะว่ามรดก
เรื่องมรดก
หนี้มรดกอีก คือเป็นเจ้าแม่แห่งการโดน fake news จริงๆ ก็เลยโชว์ fake news เจ้านี้ให้ดูเลยว่านี่ฉันจะต้องตุยอีกกี่รอบกันหรอ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วฉันโดนระเบิดไปแล้ว อาทิตย์นี้ฉันเครียดจากมรดกร้อยล้านต้องต้องจบชีวิตตัวเองอีกหรอ แล้วแม่บุ๋มก็ย้ำนะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีหรอกมรดกร้อยล้านอ่ะ มีแต่มรดกให้ลูกหนึ่งร้อยล้าน แล้วก็ย้ำด้วยนะว่าหมอดูเขา
เออ
confirm แล้วว่าจะอยู่ได้อีกนานเลยจ้าไม่ต้องห่วง
นะ
ล่าสุดวันนี้สดๆร้อนๆมีข่าวว่าดิฉันตายอีกแล้วนะคะ ปีปีหนึ่งอ่ะให้ตายกี่รอบ กี่รอบ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วโดนระเบิด อาทิตย์นี้ฆ่าตัวตาย เลิศขยัน อืมเนี่ยจบชีวิตตัวเองแล้วเนี่ยผมมันได้จบชีวิตตัวเอง
ก็คือเป็นการอัดคลิปอยู่ในแบบว่าช่วงที่กำลังทำงานอยู่นี่แหละ
ใช่ เป็นแม่บุ๋มก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
อืม เหนื่อย
เจ้าแม่แห่งการโดน fake news นี่ถ้ามีโล่ต้องให้โล่แม่บุ๋มแล้วนะ
<laughs> แต่แม่ก็สตรองทุกครั้งแล้วก็ผ่านมาได้ทุกครั้งนะคะซึ่งทางทีมข่าวนายเอนเตอร์เทนเองก็ได้มีการต่อสายตรงไปถามไถ่ถึงแม่บุ๋มถึงอาการว่าแม่จริงหรือเปล่าข่าวที่เขาว่าเนี่ยจริงหรือเปล่าบางทีเนี่ยแม่ส่งคลิปมาหนูก็ยังไม่เชื่อแม่
สุดๆ
แม่ต้องเอาให้มันชัวร์ๆนะแม่ก็เลยมีการส่งคลิปยืนยันมาอีกนะคะยืนยันว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่ดีมีสุขตอนนี้เนี่ยปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็ดูแลบังเกอร์ให้กับพี่ๆทหารไทยนะคะพร้อมทั้งช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าผ้าไหมโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์ด้วยเพราะว่าช่วงนี้เองเศรษฐกิจทางแถวๆนั้นอาจจะยังแบบไม่ค่อยแบบแน่นอนจะไม่ค่อยเพราะว่าชาวบ้านเองอาจจะมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์หรือว่าจะมีพวกผลไม้ที่ช่วงนี้อาจจะออกผลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็แม่บุ๋มเองก็ทำหน้าที่ในการช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคำยืนยันจากแม่บุ๋มที่ส่งตรงมาให้นายเอนเตอร์เทนหน่อยค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มาช่วยดูแลพี่น้องทหารเหมือนเดิมนะคะทำบังเกอร์ให้แข็งแรงกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของน้องๆทหารทุกๆคนค่ะ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมาช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องของผ้าไหมนะคะ แล้วก็ผ้าสวยๆของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ รวมถึงสินค้าโอท็อปอื่นๆค่ะ ยังเป็นเขาเรียกว่ายังสบายดีอยู่นะคะ ยังไม่เป็นอะไรยังไม่ตุยไม่ไม่ไม่ทำร้ายตัวเองไม่อะไรเด็ดขาดนะคะ ไม่ต้องไปเชื่อข่าวลืออะไรพวกนั้นค่ะดิฉันยังอยู่ดีกินดีเอ่อแล้วก็ happy ดีค่ะ ในพื้นที่นะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงอย่าไปเชื่อข่าวลือนะคะ
อ่ะ confirm ชัดว่ายัง
ค่ะ
happy ดีอยู่ปฏิบัติภารกิจเพื่อสังคมอยู่นะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ strong เหมือนเดิม
อันนี้ไม่ใช่ เอ ไอ นะคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ของจริงของแท้จากพื้นที่เลยนะคะ
ตัวจริงนะคะ ค่ะ เอามาที่นักแสดงหนุ่มนะคะ มากฝีมือเฟยภัทรค่ะแป๊บๆเนาะเขาอยู่วงการนี้มา
ค่ะ
สิบปีแล้วนะเออ
โอ้
เราแบบจำภาพจำของเขาคือนักแสดงซีรีส์เด็กๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือเจ้าตัวเนี่ยเขาอายุ
่
สามสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็เราได้เห็นพัฒนาการด้านงานแสดงของเขาเนี่ยมาเรื่อยๆ จนแบบช่วงหลังๆเนี่ยได้เห็นบทบาทใหม่ๆนะคะ ได้โชว์ฝีมือมากขึ้น
อืม
ซึ่งพี่เฟยบอกว่าตอนนี้คือเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว สามสิบ แล้วอะเนาะ
อืมสามสิบยังแจ๋วนะแต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่าอยากเป็นวัยรุ่นตลอดไปอะแต่ด้วยวัยอะมันก็หนีไม่พ้นหรอกเนาะความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องเติบโตขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องจริงจังกับชีวิตมากขึ้นก็คือเรียกว่าเป็นวัยทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วแหละ
เออ ค่ะ อืม จะมาวัยรุ่นสร้างตัวไม่ได้แล้ว อันนี้เรียกว่าวัยทำงานสร้างตัวเออ
วัยทำงานเอ อ
คือพี่เฟยเองเนี่ยก็มีธุรกิจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหาร แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับของแบบประเภทของกินอะไรต่างๆ อะไรแบบนี้
อืม
เพราะว่ามองถึงปัจจัยสี่ค่ะ ที่คนเราเนี่ยขาดไม่ได้ แต่ทางครอบครัวพี่เฟยเองเนี่ยจริงๆก็มีธุรกิจอยู่แล้วด้วยนะคะ แต่เจ้าตัวมองว่าอยากจะแยกออกมาสร้างอะไรที่มันแบบเริ่มต้นจากศูนย์ สร้างด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ อยากภูมิใจค่ะว่าสร้างมากับมือจริงๆ
อืมเจ้าตัวก็ตั้งเป้าไว้นะคะว่าอยากรวยนั่นแหละจะได้ให้พ่อแม่หยุดทำงานสักทีตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะซื้อที่ดินย่านเลียบด่วนรามอินทรา
ค่ะ
แปลงแรกของตัวเองเพื่อที่จะปลูกบ้านไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
เรียกว่าย่านเรียบด่วนรามอินทราเนี่ยไม่ธรรมดานะคะราคาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าก็คือไปช้อนซื้อมาได้ในราคาที่ดีก็เลยซื้อไว้ก่อนคือตอนนี้มีที่ดินแล้ว
อืม ค่ะ มีที่ดินแล้ว
เหลือบ้าน
เหลือบ้าน
เหลือบ้านอยู่ตอนนี้
รออยู่เขาบอกว่าอีกสักพักหนึ่งคิดว่าอยากจะให้ธุรกิจต่างๆ หรือว่าอะไรทุกอย่างมันลงตัวก่อน
อืม
บ้านก็จะตามมาอ่า
อ๋อตอนนี้ทำงานเพื่อบ้านแล้ว
ถูกต้อง
วัยทำงานสร้างตัว step แรก
อ่าฮะ
หลังจากมีรถตอนวัยรุ่นก็ต้องมีบ้านแล้วตอนนี้
เออ วัยทำงานสร้างบ้าน <laughs> ค่ะ
วัยทำงาน <laughs> เออวัยทำงานสร้างบ้านค่ะ
ตอนแรกจะกลับไปอยู่บ้าน แต่ว่าด้วยความที่มันมีหลายอย่างที่มันไม่ลงตัวก็เลยงั้นไม่ละ ซื้อซื้อที่และเพื่อจะปลูกบ้านให้ใกล้กับปลามาที่สุด แต่ไม่มีเงินสร้าง จริงๆ ตอนแรกว่าจะสร้างปีหน้านี่แหละ แต่ว่าเอาที่ธุรกิจมันเซตตัว เอาถ้าทุกอย่างลงตัวเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าสร้างแน่
แต่เฟยส่วนใหญ่
อ่าโอเคเลขสามละต้องวางแผนการวางเงินเก็บเงินทำธุรกิจบั้นปลายชีวิตแล้วเดี๋ยวต้องมีบ้านเดี๋ยวต้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีครอบครัวอีก
เออเรื่องครอบครัวไว้ก่อนเอาบ้านก่อน ครอบครัวไว้ทีหลังครอบครัวคือถ้าครอบครัวจะได้คือพ่อแม่
ครอบครัวเราเองก่อน
ใช่เพราะว่าป๊าเริ่มแก่แล้ว
เออ ๆ
ป๊าหกห้าหกหกหกเจ็ดแล้วเว้ยเออ
เออ ๆ ก็ไปเกษียณ
ใช่เขาเขาก็จะเริ่มแก่แล้วแล้วก็แม่ทำงานหนักมากก็ไม่อยากให้เขาทำงานหนักมาก
เราอยากจะดูแลเขาแบบเต็มที่แล้ว
คือถ้าเรารวยปุ๊บเราจะได้ให้เขาหยุด
เออ
แต่จริงๆไม่ได้เข้าไปช่วยเรื่องที่บ้านเลยนะก็หมายถึงว่าเราเข้ามาเอาออกมาสร้างธุรกิจตัวเอง
อืม อา
เออก็พยายามจะแบบคือมันเป็นเป็นเหมือนความภูมิใจของตัวเองที่แบบรู้สึกว่าอยากสร้างอยากสร้างด้วยตัวเองอ่ะ
เออ
เอออยากออกมา
เป็นของเราเองจริง
เป็นของเราเองจริงๆตั้งแต่ศูนย์
ๆ จะได้พูดได้เต็มปากว่า เฮ้ย ผม
อืมวัยรุ่นสร้างบ้านช่วงนี้
ถูกต้องจริงๆ เพราะว่าจริงๆ ก็เป็นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนในช่วงนี้นะ ที่แบบว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้คือเขาทำงานขยันกันจริงๆอะพยายามจะเก็บเงินสร้างบ้านซื้อรถกันอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเอ่อทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
อืม อืม
แล้วตัวเองก็ภูมิใจกับสิ่งตัวเองได้สร้างขึ้นมาด้วยนะคะ
เนาะ ค่ะเรียกว่าเป็น step ต่อไปในชีวิตของเฟยนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการภาพยนตร์บ้านเรา เรียกว่าเติบโตเยอะจริง
ถูกต้อง
ๆ ทั้งแบบว่าในไทยเองแล้วก็ไปถึงแบบระดับอินเตอร์ เป็นที่ยอมรับเยอะมากๆนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ กับหนังบู๊แอคชั่นแบบไทย ๆ ที่หลายคนเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องคิดถึงแน่นอนนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องปีนเกลียวนั่นเองนะคะหนังดังในตำนานค่ะคิวบู๊ของอาจารย์พันนาฤทธิไกรนะคะที่เคยสร้างมาแล้วถึง
ว้า ว
สาม ภาค ปีนี้เนี่ยนำกลับมาสร้างใหม่ค่ะ
ค่ะ
โดยผู้กำกับไฟแรงอาเธอร์บุญเบญจกุลนั่นเองค่ะ
ซึ่งหลาย ๆคนเนี่ยก็บอกว่าคิดถึงหนังบู๊แบบไทย ๆ นะ ในยุคก่อนหน้านี้ เพราะมันมีเสน่ห์ของมันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะถ่ายทอดเรื่องราวในโลกแห่งการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดก็เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นสุดมันแบบคลาสสิกแน่นอน
ค่ะ
รับประกันถึงความเข้มข้นแล้วก็ฉากแอคชั่นที่ไม่เป็นสองรองใครนะคะ
เออ
จัดเต็มสมศักดิ์ศรีคิวบู๊แบบไทย ๆ ที่เคยดังระดับโลกมาแล้วด้วยนะ
อืม
เรียกว่าผู้ชม gen เก่าหรือ gen ใหม่ก็จะสนุกไปกับหนังเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะได้เห็นมนต์เสน่ห์ของระนาดไทย แล้วก็ศิลปะแม่ไม้มวยไทยอีกด้วย
นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากดูจริง ๆ เนาะกับการสอดแทรกความเป็นไทยลงไปในภาพยนตร์นี่แหละ
จริง จริง
แล้วก็ทัพนักแสดงของเขานะคะ นี่เลย ก็คือเรียกว่าทุ่มสุดตัวนะคะ ทั้งพระเอกสายบู๊หน้าใหม่ค่ะ ตรีทิติธรรมนะคะเอ่อแล้วก็นักแสดงน้องใหม่ค่ะ เป็นนางเอกนะคะเรียกได้ว่าสวยเลยเหมือนกันนะคะ เมษาพลอยประพัฒน์ค่ะ ที่จะมาเติมเต็มเรื่องราวให้เข้มข้น พร้อมกับทัพนักแสดงอีกมากมายหลายคนเลยในเรื่องนี้
ค่ะ แถมล่าสุดนะคะ ทีมงานแล้วก็นักแสดงภาพยนตร์ปีนเกลียวเนี่ยยังได้บินลัดฟ้าเข้าร่วมงานไทย Festival จาการ์ตา สองพันยี่สิบห้า ที่อินโดนีเซียด้วย พร้อมทั้งยังได้ฉายภาพยนตร์ปีนเกลียว รอบปฐมทัศน์นะคะ เป็น World Premiere เลยนะ เป็นครั้งแรกให้กับชาวต่างชาติได้ชมกันอีกซึ่งก็ได้รับคำชมแล้วก็เสียงปรบมือจากชาวต่างชาติเพียบเลยล่ะค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนแฟนแบบคอหนังชาวไทยเนาะรู้สึกว่าดีขนาดนี้แล้วห้ามพลาดแน่นอนนะคะ
ห้ามพลาดเนาะ จริง
รอชมได้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนักแสดงกันค่ะ
ก็ที่ประเทศอินโดนีเซียก็ต้อนรับอย่างดีมาก แล้วก็แบบแฟนๆแบบชอบหนังเรื่องนี้กันมากเลยครับ
คือคนไทยอะค่ะอาจจะชินกับระนาดตั้งแต่เด็กเกิดมาก็เห็นแล้วมวยไทยเราก็ชินแล้วแต่ว่าคนต่างประเทศอะค่ะเขาไม่ได้ชินกับเราเพราะฉะนั้น reaction ที่เขาเห็นอะมันจะมันจะมันจะ real มากๆซึ่งเขาก็แบบว้าวแล้วเขาก็ตื่นเต้นแล้วพอเสียงจากข้างหลังเขาแบบวู้อย่างเงี้ยใจเรามันก็ฟูค่ะรู้สึกแบบรู้สึกดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอ่าอย่างน้อยๆอะค่ะปีนเกลียวอะก็พาให้วัฒนธรรมตรงเนี้ยปีนไปได้ถึงต่างประเทศแล้ว
คือผมว่ามันเป็นผมเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีนเกลียวเวอร์ชันเก่าละกัน เพราะว่าคือในในสิ่งที่เหมือนกันคือช่วงชื่อตัวละครอะไรยังเหมือนเดิม แต่ว่า ผมเอา หลักๆที่ผมชอบเกี่ยวกับภาคเก่าอะครับมันคือเรื่องของการที่ มีการไล่ที่ แล้วก็เผอิญผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ gentrification หรือว่าการที่เราเอาพื้นที่ของ คนจนมาปรับเป็นพื้นที่ของคนรวย แล้วมันทำให้ สังคมวัฒนธรรมในชุมชนพวกนั้นมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ห้ามพลาดเลยนะคะหนังบู๊แบบไทยๆคลาสสิกแน่นอนที่หลายๆคนคิดถึงนะคะปีนเกลียวก็จะได้รับชมพร้อมกัน
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ มาที่เรื่องราวของความจิ้นจิ้นฟินฟินกันบ้างค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
อืม
เขาเพิ่งมาสร้างความเฮฮาในช่องทางออนไลน์ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน มานะคะสำหรับนักแสดงเขมจิราต้องรอดค่ะนำทีมโดย เก่ง-น้ำปิงนะคะ แล้วก็เติ้ลเฟิร์สวันนะคะ กับ ไนน์ เอ็น ไลฟ์ X เขมจิราต้องรอด ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยบอกเลยว่าสามารถเข้าไปส่องใน Facebook แล้วก็ YouTube ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ได้เลยนะคะ
อุ้ยแต่ว่าเรื่องนี้กระแสดีมากนะเพราะว่ามีแต่คนชื่นชมนะคะ
ถูกต้อง
หลายๆคนรอคอยเรื่องนี้ นักแสดงเองก็ได้เปิดใจถึงกระแสตอบรับนะคะ ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง แถมเร็วๆนี้เนี่ยซีรีส์ก็เตรียมตัวจะส่งออกไปถึงแดนกิมจิเกาหลีใต้ด้วยนะ ทำเอาภูมิใจกันมากๆที่ซีรีส์เนี่ยจะได้ช่วยสะท้อนนะคะ วัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกสร้างเม็ดเงินแล้วก็ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราค่ะ
อันดับแรกเลยความตั้งใจของพวกเราคือการที่ ได้ผลิตซีรีส์วายที่ผลักดันออกมาเป็นแบบในรูปแบบของมีซอฟต์พาวเวอร์ใส่เข้าไปด้วย ซึ่งการได้เห็นว่าเขมจิราต้องรอดมันจะไปสู่สายตาของพี่ๆชาวเกาหลีเนาะมันเป็นอะไรที่แบบดีใจอะเพราะว่าเราหลายๆคนก็แบบดูแบบดูซีรีส์เกาหลีแล้วอ่านซับไทยมาตลอด แต่ครั้งนี้จะเป็นจะเป็นพี่ๆชาวเกาหลีที่ต้องอ่านซับเกาหลีในซีรีส์ไทยอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นเป็นอะไรที่เราดีใจว่าโอ้คนที่นู่นก็น่าจะได้เห็นซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับช่วงปีนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เป็นแบบกำไรคนดูมากๆที่ได้เห็นซีรีส์วายไม่ว่าจะเป็นจากบ้านดูมันดิหรือว่าบ้านไหนๆที่พัฒนาคุณภาพ production บทการแสดงทุกอย่างที่จะทำให้มันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของการผลิตซีรีส์วายที่จะ ส่งออกสู่ตลาดไม่ใช่แค่ตลาดของคนไทยแต่ว่าเป็นตลาดของทั้งโลกอะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วมันจะทำให้วงการวายเนี่ยมันมันก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ไม่หยุดยั้งครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนก็จะเลือกเสพคอนเทนต์คุณภาพจริงๆเรื่องไหนที่เคารพคนดูคนดูก็จะให้ความเคารพกลับมาอย่างเต็มที่
นะคะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ